ดูฮะ ชิงที่3ครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมสารวัตรรุ่งฝั่งผู้บรรยายในชุดสีน้ำเงินหน้าขวาทำหมายเลข9เป็นพี่เบิ้มนะครับส่วนตำแหน่งซ้ายชงก็เป็น ดาบเจี๊ยบเนี่ยแหละฮะโอ้มีดาบ2ครับ ตำแหน่งแบ็กก็เป็นพี่โอพบกับทีมเจ้าพลอย ในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายนั่นแหละฮะหน้าขวาทำหมายเลข10ไม่ใช่ใครอื่นกระจ้อนทองจากพิษณุโลกตำแหน่งซ้ายชง เจ้าตาลจิรพงษ์อาสว่าง จาก โพธิ์ทะเลตำแหน่งแบ็กอดีตทีมชาติไทยในวัย52ปี พี่อ้นสุภาพรักวงฤทธิ์เอาละฮะมาดูครับใครจะได้ที่3เพราะที่1ที่2เป็นของเจ้าพลอยเรียบร้อย ทั้งสองทีมเลยนะฮะ <laughs> น้องเตือนคอมเมนต์มาว่าสาธุ ดูกีฬาตะกร้อฟังธรรมะด้วย <laughs> เอาก็อยากให้ดูกีฬาแล้วสนุกสนานเนาะให้สนุกกับเกมดูเกมให้สนุก ได้รสชาติได้อรรถรสหลากหลายดีเนาะ มีทั้งความมันมีทั้ง ความบันเทิงมีทั้งธรรมะเอ้าหลากหลายกันไปตัวนี้ครับ เฟซ ชื่อว่าไออีกแม่มึงเรียก <laughs> ผมไม่ได้พูดหยาบนะเฟซก็ชื่อนี้จริงๆครับ ดูคู่นี้ เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าไผเป็นไผใครจะได้ขึ้นชิง ไม่ใช่ฮะใครจะได้ที่3ครับ เพราะว่าไม่มีที่4นะฮะเขาต้องชิงไงครับ พี่อ้นเสิร์ฟมาพี่โอเปิดไม่หลุดชงลูกนี้ไปให้ดาบเจี๊ยบโอ้โหเอาละครับ แมตช์ที่ผ่านมาดาบเจี๊ยบหมายเลข7คือตำแหน่งซ้ายชงนะฮะตอนนี้ เล่นสายทำได้แล้วนะฮะ ก็น่าจะพักพี่เบิ้มครับเพราะว่าพี่เบิ้มหมายเลข9นั่นคงจะเตะในตั้งแต่ต้นมาก็คงจะล้านะฮะ ช่องขวาพี่อ้นยังเปิดได้อยู่เจ้าตาลชงให้กระจ้อนทองนี่แหละครับเหลือบมองเห็นบล็อกแตะหยอดเบาๆเอาแต้มพอ คุณพิเชษฐ์สวัสดีครับ พี่ช้างหอกองสวัสดีครับเสียพงสุโขทัย ลูกนี้พี่อ้นเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของสารวัตรรุ่ง น้องเสียมบอกว่าให้พิยะวอร์มรอด้วยครับอยากเห็น <laughs> ลูกนี้พี่โอเสิร์ฟออกหลังไปครับเป็นแต้มให้เจ้าพลอย ขึ้นนำนิดนึง5-3นำแบบนี้อย่าเพิ่งไว้ใจอย่าเพิ่งประมาท แต้ม2แต้มยังมีโอกาสทันกันได้นะฮะ ช่องขวาพี่เบิ้มลูกนี้เข้าลำตัวแล้วเปิดไม่ขึ้นครับเอาละฮะเป็นแต้มของเจ้าพลอย วันนี้ดีใจฮะติดรถพี่อ้นมาแล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายจนได้ครับ ปกติติดรถใครไปตกรอบทุกที <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ3-6ครับหน้าซ้ายลูกนี้นี่แหละฮะ อ้าวลูกเสิร์ฟทำงานเหมือนกันครับตำแหน่งแบ็คหมายเลข5พี่โอนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นคู่นี้แล้วนะครับก็ให้นักกีฬาที่ได้รับรางวัลนะครับให้เตรียมตัวรอรับรางวัลเลยนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองนะครับท่านรองสวิทย์เสรีเสรัตน์ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองตะพานหินนะครับ
พี่โอนเสิร์ฟมาพี่โอยังเปิดได้อยู่ขอชงเองพี่เบิ้มเตะทัดบล็อก
คุณกิติเดชานะครับตั้งเมืองทองนะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองตะพานหินนะครับวันนี้ก็
โอ้โห ออกไปนิดนึงครับ
มา
ยังไงก็ขอให้ตลอดรอดฝั่งไปนิดนึงเนาะ
มอบรางวัลให้เรานะครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ
พี่ล่าบอกว่า FC อ้นกระจ้อน
แล้วก็ ผอ. กองการศึกษานะครับ คุณวิศราช
ตาล
ใหญ่นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ล่าขอบคุณมากครับสวัสดีน้องก๊อตด้วยนะครับ
ที่นำ เงินรางวัลนะครับให้กับนักกีฬาวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีกีฬาดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะจัดกันอีกนะครับ
ผมพยายามฟังแต้มอยู่นะฮะเพราะว่าเขาไม่มีลำโพงขานแต้มนะครับ
ก็ รบกวน คณะ
พี่อ้นมาช่องกลางเอาแล้วครับเปิดดาบเจี๊ยบชงห่างนิดนึงจังหวะนี้แก้ไขแล้วมันไม่ข้าม
เทศบาลด้วยนะครับ วันนี้ครับ กีฬาของเราก็หลายที่ เพชรบูรณ์ก็มานะครับ
เป็นแต้มให้เจ้าพลอย
บ้านไปแล้วนะครับแพ้ไปแล้วนะครับ
แต้มตัวนี้สวัสดิ์รุ่งตามอยู่5-8พี่โอตัดยอดโอ้โหสวยงามครับ สวัสดีคุณเดชฤทธิ์
ครับที่กำลังแข่งขันอยู่นี้นะครับคือทีมเจ้าพลอยซี
คู่นี้เป็นคู่จริงที่ 3 นะครับชิงที่1ไม่มีนะฮะปรากฏว่าเจ้าพลอยเจอกันเองครับ
กับทีมสารวัตรรุ่งนะครับ ชนะก็ ได้เงินรางวัลนะครับ 2,000 บาท
โอ้ลูกนี้พี่อ้นเสิร์ฟไม่ข้ามมาแล้วครับเป็นแต้มของสารวัตรรุ่งขยับเขยื้อนเคลื่อนตามมาแล้วครับ7-8สวัสดีน้องปอนธีรยุทธ์ด้วยนะครับสายตามองโอ้กราบนมัสการครับพระอาจารย์ จากวัดหนองแฟบเนาะ ได้ข่าวว่าไวๆนี้อ๋อไม่ใช่ไวๆนี้สิพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้มีแมตช์
เรียบร้อยไหม
ตะกร้อที่หนองแฟบนะครับ ก็โอ้โหไกลไปนิดนึงเนาะ โอ้โหแล้วพี่โอเกี่ยวไอ้เนี่ยชงลูกนี้ลึกนิดนึงตีหัวข้ามไปจะตาลเปิดชงให้กระจ้อนทองแต่หยอดเรียบร้อยครับ ไม่อยากดูพี่อ้นครับอยากดูพี่ยะ จะเสิร์ฟ ข้ามไหม <laughs> ยะเสิร์ฟไม่ได้ จากก็เพราะว่าตำแหน่งแบ็คต้อง50ตำแหน่งแบ็คต้อง50พี่ยะวันนี้มาสำรองเตะกับกระจ้อนทองเนี่ยนะฮะ โอ้โหแต้มตัวนี้8-9บีมาแล้วฮะแต้มต่อแต้ม กระจอนทองงัดขึ้นมาเจ้าตาลชงฉีกหนีบล็อกห่างนิดๆครึ่งรอบ โอ้โหสวยงามครับ สวัสดี พี่วรพงศ์ด้วยนะครับ เอ๊ะผมจำเดี๋ยวนะชื่อจริงวรพงศ์ใช่พี่ประหลัดโจเนาะผมว่าน่าจะใช่เนาะ ประหลัดโจเนาะ แต้มตอนนี้อยู่ที่10-8เจ้าพลอยยังขึ้นนำอยู่พี่อ้นไปหน้าไหนช่องไหนโอ้โหพยายามจะปัดมาหน้าขวาแต่ว่าลูกออกหลังไปนิดนึงครับ เป็นแต้มให้ทีมสวัสดิ์รุ่ง ตัวดีน้องเอ็กซ์ครับนะฮะมาร่วมชมร่วมเชียร์ ให้กำลังใจ เพื่อนรักกระจ้อนทอง ในฝั่งตรงข้าม หน้าขวาเปิดนิ่งเอาละครับกระจ้อนทอง โอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ติดบล็อกพี่เบิ้ม ก็เหลือคู่นี้คู่เดียวแล้วนะครับไม่มีคู่ชิงให้ชมนะครับเพราะเจอกันเองครับ ลูกนี้พี่อ้นเสิร์ฟไม่ข้ามเอาแล้วครับ เป็นแต้มให้ทีมสวัสดิ์รุ่ง แต้มตัวนี้สวัสดิ์รุ่งพลิกขึ้นนำนะครับ11-10ต้องล็อกให้ได้นะครับเข้าช่องซ้ายเจ้าตาลไล่ชงให้กระจ้อนทอง โอ้โหจังหวะเตะลูกนี้ ไม่ข้ามครับ เอาละโอ้ นำมาดีๆนะครับแต่พอปลายเซตกลายเป็นทีมสวัสดิ์รุ่งขึ้นนำนะครับ12-10จากก็บอกว่าให้พิยะลงบ้างสิครับ วอร์มตั้งแต่เช้าแล้ว อ๋อลงแล้วยะลงในรอบ รอบเข้า8แล้วก็8เข้า4ได้ลงแล้วฮะได้ลงแล้ว แต่หยอดโดนเกี่ยวเตะคืนเรียบร้อยครับ แล้วฮะโอ้โหเกมทันกันจริงครับ สวัสดีครับ ปานิสาโอ้โหอานะมาเชียร์ สามีแล้วฮะกระจอนทองครับ พี่ณัฐพล สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะอ่านได้ทั่วถึงไหมถ้าไม่ทั่วถึงกลับขออภัยนะครับ เอาละแต้ม12-11ครับตัดหยอดหน้าซ้ายเจ้าตาลงัดขึ้นมา โอ้แล้วลูกมัน งัดมาแล้วมันลึกนิดนึงครับ ไม่ข้ามนะฮะเป็นแต้มให้ทีมสวัสดิ์รุ่งตอนนี้เจ้าพลอยตามนะครับ11-13โอ้งานเข้าแล้วฮะ งานเข้าแล้วครับเจ้าพลอยนำในต้นเซตมาดีๆครับพี่อ้นว่าไงครับช่องขวาลูกนี้ เอาละครับลูกเสิร์ฟทำงาน 12-13พี่เอ็ก อะไรเนี่ยนางเสียมบอกว่าพี่เอ็ก สมอแขลงทีมไหนครับพี่เอ็ก ไม่ได้มาพี่เอ็กชมอยู่ทางบ้านครับเตรียม <laughs> เอาถ้าแต้มนี้ล็อกได้จะ เสมอนะฮะ เจ้าพลอย 13-12 ตัดยอดหน้าซ้ายเจ้าตาลเปิดแล้วชงนิ่งแบบนี้ครับ เรียบร้อยฮะ โอ้โห13 เท่าจนได้เอา มาแล้วครับแต้มสำคัญ แต้มสำคัญ แต้มนี้ฮะแต่ว่าจังหวะได้เปรียบอยู่ที่ทีมสารวัตรรุ่งฝั่งผู้บรรยายครับถ้าล็อกได้ขึ้นแท่น แต่ถ้าลูกเสิร์ฟพี่อ้น เอส เจ้าพลอยก็จะขึ้นแท่นเอาละดูครับ สายลูกนี้ดาบเจี๊ยบเปิดหัวแล้วชงให้พี่เบิ้ม จังหวะเตะใครโดนตะข่าย เดี๋ยวนะครับ กรรมการ เดี๋ยวผมไม่มั่นใจว่าบอกว่าใครโดนตะข่าย น่าจะเป็นพี่เบิ้มโดนตะข่ายนะครับ ถ้าพี่เบิ้มโดนตะข่ายก็กลายเป็นเจ้าพลอยขึ้นแท่นครับ เอาละฮะเจ้าพลอยขึ้นแท่นครับ 13-14 ล็อกได้ปิดเซตปิดแมตช์หรือไม่ลูกนี้เปิดไปเจ้าตาลไล่ชงให้กระจ้อนทอง ทัดบล็อกหน่อยๆตีหัวลูกนี้ โอ้กรรมการบอกว่าลงนะครับเอาละฮะ โอ้โหลูกมัน ดูไม่ทันเลยนะครับนิดเดียวฮะ สวัสดีพี่จอนวัดครูครับน้องเนยสวัสดีครับ น้องปิงสวัสดีครับ น้องบิวบอกว่าสู้ๆเอาละครับให้กำลังใจ14 เท่าจนได้ ยังไง <laughs> ยังไง โอ้มีดิวแล้วครับ มีดิวไม่มีใครยอมใครเพราะไม่มีรางวัลที่4ช่องซ้าย หมดาบเจี๊ยบชงไปให้พี่เบิ้มลูกนี้มันห่างฮะโอ้โหเตะไม่ข้าม เอาละครับ ในจังหวะแต้มดิวก็เป็นเจ้าพลอยได้แต้มดิวไปก่อนนะครับ ยาแก้เจ็บคอต้องเข้าแล้วล่ะครับ <laughs> สำหรับกองเชียร์โอ้จากก๊อฟ สำหรับเจ้าพลอยแล้วไม่ต้องฮะไม่ต้อง เช็คเสียงเช็คหลอดเสียงอะไรเรียบร้อยฮะ ได้24 ชั่วโมงครับเสียงไม่ตกฮะสวัสดีน้องแปะชุมแสง แต้ม 14-15 ออกหลังเอาแล้วครับในจังหวะแต้มดิวเป็นทีมเจ้าพลอย ก็ขึ้นแท่นเตรียมปิดเซตแต่อยู่ที่ว่าจะปิดได้หรือไม่ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟของพี่อ้นนะฮะเพราะว่าทีมสารวัตรรุ่งยังได้ล็อกอยู่นะครับถ้าล็อกได้ ยังต้องยื้อกันต่อ แต่ถ้าลูกเสิร์ฟพี่อ้นทำงานไม่แน่ครับเอาละครับเปิดนิ่ง ดาบเจี๊ยบชง สันลูกนี้รับแต้มเรียบร้อยยังอยู่นะครับ ต้องเล่นกันต่อแล้วฮะยังปิดไม่ได้สวัสดีพี่น้อยครับ แต่ก็ไม่ซ้อมพร้อมแข่ง น้องเสียมบอกว่าแย่งกันแพ้เลย <laughs> แต้ม15-16เอาปิดได้หรือไม่ได้หรือจะดิวกันต่อโอ้โหแล้วตัดยอดลูกนี้สวยงาม16เท่าจนได้เอาดูดิฮะ นี่แหละครับอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด สวัสดีคุณปีชาสุขสวัสดิ์ด้วยนะครับแล้วก็ พี่หมีเอกมลสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว เหลือแต้มสุดท้ายแล้วครับ ยังไงก็ไม่ให้ดิวต่อแล้วฮะดิวไม่เกิน17เหลือแต้มเดียวครับ16เท่า ออกฝั่งไหนยังไง พี่อ้นมาที่หน้าซ้ายเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไล่ชงไปหน้าตะข่ายนี่แหละครับโอ้โหแล้ว จังหวะเตะลูกนี้ไม่ข้าม เซตแรกก็เป็นของเจ้าพลอยฮะ คุณพระช่วยกล้วยทอด พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เอาละครับเกมในเซตที่2คู่ชิงที่3เริ่มมาแล้วฮะเซตแต้มแรกเป็นของเจ้าพลอยครับ แล้วก็เจ้าพลอยเก็บเซตแรกไปได้ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งผู้บรรยายส่วนทีมสารวัตรรุ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม พี่อ้น เคาะลูกนี้เข้าช่องขวาคราวนี้เกี่ยวพี่เนียงไม่ติดแล้วฮะพี่โอ เป็นแต้มของเจ้าพลอย ใครก็ได้นะฮะกรุณา มาเลื่อนแท่นไลฟ์สดผมไปอยู่ฝั่งโน้นทีฮะ <laughs> ดูครับชงนิ่งแบบนี้แต่ยอดเรียบร้อยครับเนี่ยนะครับ คือเป็นตัวเตะที่ โอ้โห40อัพหมัดหมาดป้ายแดงเข้า41เลยนะฮะถือว่า ฉลาดหลักแหลมครับ
ชมรมเซปัก
เตะใช้สมองนะฮะกระจ้อนทองเนี่ย
รบกวนเก็บสนามเราไปไว้ข้างๆนะครับเดี๋ยว
ผมชอบนะครับชอบ ช่องขวายังเปิดได้อยู่ดาบเจี๊ยบชงให้พี่เบิ้มลูกนี้ โอ้จังหวะนี้เตะไม่ข้าม พี่ล่าบอกว่า
ช่วยยกตะข่ายผมหน่อย
อ๋อ
ครับวอลเล่ไปเล่นในสนาม
พี่ล่าบอกว่าบอกอ้นเสิร์ฟให้ชัวร์ใช่ไหมฮะ ต้องอย่างนั้น <laughs> FC ตัวจริง
อะไร
พี่ล่า FC ตัวจริงเสียงจริง FC พี่อ้นนะฮะ
ฝนตก เราเก็บสนามอย่างเดียว
พี่โอตัดยอดกระจันทองงัดขึ้นมาเจ้าตาลชง แต่ยอดตรงนี้โดนเกี่ยว แล้วยังไงครับโอ้โหแล้วจังหวะที่จะเล่นจังหวะสองตรงนี้ไม่ข้ามเป็นแต้มของเจ้าพลอย ฝนลงเม็ดป่ะนะ
ขอบคุณน้องๆวอลเลย์บอลด้วยนะครับ
ปล่อยๆเนาะ
ที่ช่วยกันจัดสนามตะกร้อนะครับเพราะว่า ฉุกเฉิน
สวัสดีน้องลุงครับ
จริงๆครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ผู้ชมทางบ้านบอกว่าตอนนี้หูจะแตกแล้ว ช่องซ้ายสวยงามครับ โอ้โหเนี่ยนะฮะยังไว้ลายอยู่นะครับ52แล้วนะฮะสำหรับพี่อ้นปีนี้สวัสดีน้องอภิสิทธิ์ครับต้นผักสดสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องลุงบอกว่าหูจะแตกยังฮะยัง ทางบ้านหูจะแตกตอนนี้แอดมินอยู่ใกล้กองเชียร์มากเลยฮะ ตอนนี้แบบพยายามเปิดหูให้มันทะลุไปครับยังไงก็ไม่แตก <laughs> คราวนี้พี่อ้นเข้าซ้ายแบ็คครับเนี่ยนะฮะลูกเสิร์ฟทำงานโอ้โห อย่างนี้ พี่ล่าบอกค่อยชื่นใจหน่อยเสิร์ฟแบบนี้สิอ้นน้องรักนะพี่ล่ากำลังนึกในใจแล้วฮะผมอ่านออกฮะ <laughs> หยอดช่องขวากระจ้อนทองเปิดนิ่งชงนิ่งครับเจ้าตาล เตะล็อกแต้มได้ดีอยู่ฮะเนี่ยนะครับ กระจ้อนทอง สุชินทรัพย์สินจากพิษณุโลก ทั้งเกมวัดลูกแรกพี่อ้นเอาแล้วครับน้องเสียมคอมเมนต์มานะฮะ สุภกร ผิวขาวเนาะ พี่อ้นเคาะไปเบาๆพี่เบิ้มยังเปิดได้อยู่ครับดาบเจี๊ยบชงนิ่งแล้วฮะเอาแล้วครับคราวนี้เตะล็อกแต้มได้ดีเหมือนกันครับพี่เบิ้มล็อกแต้มให้ทีมสารวัตรรุ่ง แต้มเท่าไหร่ดูนะ
11 11-1แล้วมั้ง10 10-1หรือ 11-1เนี่ย 9-1
หน้าซ้ายเจ้าตาล เรียบร้อยครับชงนิ่งแบบนี้กระจ้อนทองเตะไม่เหลือฮะ ก็ มาสัก13เปลี่ยน มาเปลี่ยนไปนิดสร้างบรรยากาศนิดนึงพอถ้าห่างนะถ้าห่าง โอ้แต้มค่อนข้างห่างแล้วครับ10-1ทิ้งห่างแล้วครับขวาสุดลูกนี้ยังเปิดได้อยู่พี่โอไล่ชงมาลึกไม่ลึกโอ้โหแต่ว่าพี่เบิ้มครับยังเตะล็อกแต้มได้ดีอยู่ แต้มขยับมาที่2-10โหแต่ถามว่าห่างไหม ห่างฮะห่างมากครับ2-10ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับพี่โอเป็นแต้มให้เจ้าพลอย ขยับขยื่นเคลื่อนห่างไปอีก11-2เด็กอินทรีดำต้องอย่างนั้นนี่พี่ล่า
อันนี้ที
ตัดหยอดหน้าซ้ายดาบเจี๊ยบยังไหวฮะโอ้โหเปิดชงให้พี่เบิ้ม แต่ว่าจังหวะเตะ ลูกออกหลังนะครับผมถ้าให้ผมมองเกมก็คือพี่เบิ้มน่าจะแบบว่า คือจังหวะที่แข่งมาตั้งแต่ต้นๆแล้ว การพักมันช่องว่างในการพักมันน้อยครับผมมองงั้นนะ ก็น่าจะ เรี่ยวแรงถดถอยลงไป สวัสดีน้องกองดำด้วยนะครับกองดำ แต้มห่างนะฮะ แต้มตามอยู่2-12ครับพี่โอตัดหยอดหน้าขวา เอาละครับพี่อ้นชงย้อนกลับไปอ้าวโดนเกี่ยวได้ ดาบเจี๊ยบชงเองเตะเอง ไม่ข้ามเป็นแต้มให้เจ้าพลอย อ้น สองแต้ม โอ้โหแต้มขาดแล้วฮะถือว่าขาดแล้วครับ13-2แบบนี้ถ้าไม่ขาดไม่รู้จะว่าไงแล้วฮะ
จะให้ผมลง ไอจอนมันจะให้ผมลงก่อนบอกว่าลงก่อนไอจอน
เตะตัดบล็อกเอาละครับยังล็อกแต้มได้อยู่ฮะสวัสดิ์รุ่งไม่เขาตึงนะตึงนะฝั่งโน้นตึงนะประมาทไม่ได้เลยนะโอ้โหดูแมตช์ที่เตะกับวูดไซด์ดิโอ้โห แต้มตัวนี้อยู่ที่3-13ตัดยอดคราวนี้กระจอนทองเล่นจังหวะ2เอาละครับดาบเจี๊ยบเปิดเองชงเองปาดคืนเอาจะตานเกี่ยวได้ชงให้กระจอนทองอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับขึ้นแท่น เป็นที่เรียบร้อยเจ้าพลอยกำลังจะรวบ1 2 3งานนี้ไม่แบ่งใครเลยแม้แต่ทีมเดียวสุโขทัยประกันภัยสวัสดีครับน้องมอสกิติพันธ์ เอานะครับปิดได้หรือไม่ได้ ช่องขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ ผลการแข่งขันก็เป็นทีมเจ้าพลอยฮะเอาชนะทีมสวัสดิ์รุ่งไปด้วยสกอร์2-0เซต ได้ที่3นะครับ